You put your hood on.
หืม หนาวไงลูก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาชาลิต้ามาตรวจโควิดนะคะ ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอ่ออีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ เขาจะส่งผลมาที่เอ่อที่แอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ เราสแกนบาร์โค้ดไว้ในโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเขาจะอัปเดตให้ในนั้นนะ ก็ประมาณอีกประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะคะ ก็จะรู้ผล ตอนนี้นะมาจอดรถนะคะ จะมาซื้อ Chick-fil-A นี่นะคะกำลังจอดรถต่อคิวจะสั่ง Chick-fil-A นะ เป็นไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะทานอะไรดีนะใช้ต้าอยากทาน Chick-fil-A วันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ สั่งไก่เสร็จแล้วนะคะ รอต่อคิวเอ่อ drive thru นะคะ รออยู่ในรถนะ น่าจะใกล้ได้แล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนได้ผลตรวจแล้วนะ ผลตรวจเป็นลบนะคะ ชาริต้าก็ตรวจหม่ามี้ก็ตรวจนะ เราก็ตรวจนะคะ แล้วก็แวะซื้อไก่ Chick-fil-A นะคะ อันนี้ของชาริต้า แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตมิลค์เชคนะคะ ส่วนของเราก็มีไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซอสนี้เป็นซอสหวาน หวานศรีราชา เหมือนซอส เหมือนซอสอ่าน้ำจิ้มไก่บ้านเราผสมศรีราชา แล้วก็อันนี้เป็นบาร์บีคิวซอสนะคะ กินก่อน กินก่อนหิวแล้ว หิวไหม
Can I eat?
กินสิลูก กินเลยคะ กินเลย หิวมาก
You had me at first dip. <laughs>
มีเฟรนช์ฟรายด้วย ของไทต้า เป็นมิลค์เชคนะคะ เป็นช็อกโกแลตมิลค์เชค
With a cherry.
ของเราก็เป็นน้ำอัดลม <laughs> อร่อย ชอบน้ำจิ้มอันนี้ มันเป็นซอสน้ำจิ้มไก่บ้านเราอ่ะ อ่า sweet and spicy ศรีราชา ซอสน้ำจิ้มไก่ผสมซอสศรีราชา อร่อย ชาต้ากินเผ็ดได้ไหม กินเผ็ดได้ไหมลูก
I'm gonna try. But I did have sriracha before.
ซอสบาร์บีคิว
Mm.
ซอสบาร์บีคิวก็อร่อย
I like it.
ถุงเขาน่ารักมากเลย อันนี้เป็น kids meal นะคะ เป็นของของเด็กชุดอ่าชุดไก่ทอดของเด็กกับเฟรนช์ฟราย
There's a game.
น่ารัก
There's a game you have to find these stuff in the pictures.
อืมมีเกมแถมด้วยเหรอลูก ไหน
And there's uh
อ๋อมีเกมมีของเล่นแถมให้เด็กด้วย ก็เหมือนแมคโดนัลล์บ้านเรานะคะ เวลา เวลาไปซื้อแมคโดนัลล์อ่ะ ถ้าสั่ง kids meal อ่ะเขาจะมีของเล่นเด็กให้ น้ำมีหิวมาก ไปตรวจ ได้ผลตรวจแล้วก็สบายใจพรุ่งนี้ชายต้าไปโรงเรียนได้แล้วนะคะ <laughs> Tomorrow go back to school.
Huh? Yep, because I do not have the coronavirus. I took a test.
อือฮึ <laughs> อยู่บ้านห้าวัน
I actually not cold. I remember I have long sleeves.
ทำไม ชอบเฟรนช์ฟรายไหม
Huh?
ชายต้าชอบเฟรนช์ฟรายไหม
Mm-hmm.
ได้ไหม
Everyone, this is the biggest fry.
อืม
Uh,
ฟันโยกเหรอ
Right here, that's why you see me eating at the back.
ฟันโยก อร่อย
Mm.
Mm.
ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายสองโมงแล้วนะคะ ออกจากบ้านตอนสิบเอ็ดโมง ได้ตรวจตอนบ่ายโมง บ่ายโมงยี่สิบ
Why are my lips pink on the camera?
<laughs>
Wait, are my lips pink? Oh, yeah, they are.
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ชาริต้าก็กลับไปเรียนได้ตามปกติแล้วนะคะ เขาก็พาชาริต้าไปฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ทานไก่ทอดหิวมากเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye, สวัสดีค่ะ.